สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูปลูกผักลุงปลูกผักนะคะ นี่เลยจะเป็นเล็กๆเลยค่ะ ดูเห็นไหมเป็นแถวเป็นแถวเลย ลุงเขาก็ปลูกผักเขาก็ชอบปลูกผัก นี่เลยเป็นผักมันจะเล็กๆนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะโตขึ้นใหญ่ๆค่ะ สีม่วงมันจะเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะคะต้นนี้อันนี้คือมันจะแก่แบบมันแบบจะเหี่ยว เดี๋ยวข้าจะมาดูดอกไม้ตรงนี้อีก ดูอันนี้คืออะไรคะ ไม่รู้เลยเดี๋ยวจะพามาดูอีดำอยู่ที่บ้านนี้นะคะ อยู่ข้างบนเดี๋ยวค่ะไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะมาดูดอกไม้อันนี้จะต้นนกอันนี้จะเป็นต้นตับแบง อันนี้จะเป็นต้น สี ส้มอันนี้ค่ะเป็นสี อันนี้อ่ะคือมีนาไปเอาจากบ้านยายคืออันนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้จะเป็นหางคุณย่านะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหางตัวเล็กแค่ อันนี้ก็ต้นตื่นทรายค่ะ เดี๋ยวจะมาคาด้นเดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะพามาดู ทาตะวันหมุนนะคะ มันจะเดี๋ยวถ้ามันลมแรงอะมันจะหมุน เดี๋ยวจะขาขึ้นบ้านกันเลย ที่ย่าปลูกคราวนี้นะคะ เป็นมัดก็เป็นแบบนี้กระสอบผ้านี้ก็เป็นกองกองที่คุณย่าจะมาทำแบบนี้ <laughs> เม็ดข้าวค่ะ อันนี้ก็คุณย่ากำลังเก็บเม็ดข้าว อันนี้ต้นมะม่วงค่ะ มาทางนี้ เม็ดค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูบอกไม้ เม็ดค่ะอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะ ไม้ขีด มานี่
มันฮ้อนแดด
กวน ทำไม พ่อ แมงด้วย